ขอเคลียร์ขยะก่อนนะครับ ก็สวัสดีทุกคนครับผม หมายในตำนาน น้ำแห้ง น้ำแห้งไม่พอ น้ำเสียด้วย ปลาอยู่ตรงไหน ผมว่าน่าอยู่ตรงไหน ตรงนี้น้ำไม่ค่อยเสียเท่าไหร่นะ น้ำก็ดีพอพอได้อยู่ แต่ว่าน้ำน้อยนะ เฮ้ยปลาอะไรขึ้นน้ำ อาบน้ำ ตรงไหนวะ โอ้ เอา เหงื่อเต็มหน้าเต็มตา รำคาญมากเลย โอ้ยตัวใหญ่เลยนะ สายเขาตบมือนะ โอ้โห โดน โดนเลย โอ้ ต้องเล่นสูตรนะครับ กอหยุด แล้วก็กอหยุดนะครับ น้ำน่าจะตื้นมากนะครับน้ำมันเหลือน้อยเดียวนะครับ น้อยสุดๆเลย ตัวเดิมนะครับที่กัดนะ ตอนแรกกัดมันเหมือนว่ากัดไม่ค่อยโดนแล้ว อาจจะโดนแบบ กระตุกกระตุกนะครับ มันก็ยังกัดซ้ำให้ หัวแก้มตีบหน่อยแต่ว่าตัวมันแบบ ไม่ผอมนะ นี่ครับ หนูยางครับผม น้ำมันน้อยครับ กอไวไม่ได้ครับหมายลงกับเนี้ย กอไวส่วนมากจะ เห็นเหยื่อช้าแล้วกัดไม่ทันครับ ไอ้กอ หยุดหน่อยนึงกอหยุดหน่อยนึง ซวบเลยนะครับเนี่ยลึกเลย ก้นบึ้งนะ โอเคครับผมก็ฝากนะผมเป็นหนูยางครับผมอยู่ตัวใหม่ ก็ใครที่ยังไม่ลองก็ ฝากนะครับผม ใช้ง่ายครับตัวเล็กตีไกลแน่นอนน้ำหนักดี หนูยางแคะ ตะเบ็ดเป็น เบอร์หนึ่งครับผม ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ โอเคผมฝากนะครับผมหนูยางแคะ ใช้งานง่ายครับผมลองดู แล้วคุณจะติดใจ ดูเหงื่อ <laughs> สุดยอด ไปอ่ะ เลย หมายเดิมครับผม ตัดมาหนึ่งแต่ยังมีขึ้นน้ำอยู่ อีกนะครับมันต้องแบบ ตีแบบ เค้นๆหน่อย ไป สาย สายในสปูลนั่นเป็นอะไรกันเวลาดึงยาชอบกดนะกดทับ เหมือนวัดปลาครับ อารมณ์เดียวกันเลย กาดเนาะ อุ้ยขายก่อน โอ้ไม่น่าส่งเลยนะครับ โอ้ย ด้านหันไปมองหลังข้างหลังปลากับลูกปลาอยู่ เรามาถูกทาง ปลาน่าอยู่แอ่งนั่นแหละเพราะว่ามันเหลืออยู่ช่องเดียวนะครับ ที่เหลือมันตันแล้วก็ น้ำมันน้อยหมดเลยน้ำเน่า โอ้โห ถ้าเมื่อกี้ วัดไปไว้นะจะได้ตัวเนาะ อาจจะกัดอีกแล้วเพราะว่า เหมือนว่ามันคลายก่อน เหมือนว่ามันคลายก่อน โดน โดน โดนแล้ว อืม เดินไป ตัวเดิมหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่า นี่ครับกอช้าๆเหมือนว่ามันมีน้ำมันหวั่นๆแล้วก็ มีเสียงครับปลามันเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ช่องเดียวเลยโดดๆเลยนะ โอ้ตัวนี้ไซส์สวยนะครับ หนูสีชมพูครับผม ไอ้ตัวเมื่อกี้นะวัดว่าวนะถ้าวัดไวๆนะ ถ้ารู้นะครับคือการดู ว่าอยู่ไม่อยู่นะมีคนถามมาเยอะ บางที ไม่มั่นใจก็วัดได้เลยนะครับแต่จริงๆอ่ะให้ผมให้ดูอยากให้ดูสายช็อคครับ มองไปไกลครับปล่อยหย่อนปุ๊บเนี่ยสายช็อคมันจะงอละ มันจะหดตัวพอมันมีหวั่นๆกระดิกกระดิกครับ วัดได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักการนั้น และอย่างคือถ้าส่งสายนานก็จะวิ่งทั้งเส้นเลย สายจะวิ่ง อันนี้ถ้าส่งสายแบบนะครับปลาบางทีเรา เราต้องดูปลานะบางทีปลามัน ปลามันคายง่ายปลามันระแวงก็แนะนำไม่ต้องส่งครับ ส่งไปแบบเมื่อกี้เลย ส่งไปปุ๊บปลามันวิ่งมาปุ๊บมันจะปล่อยเลยครับถ้ามันรู้ว่ามันระแวงมันหนักๆโอเคผม ฝากไว้ด้วยครับผมหนูยางแคะ สีชมพู หวานแหวว สีชอบสีผมเลย <laughs> ชอบสีนี้ครับผม ส่วนมากจะใช้บ่อยสีแจ๊ดๆนะโอเคผม เอออย่างหนึ่งคันก็นะครับคันแอร์เกียร์ไทเทเนียมนะ ส่วนรอกก็เป็นไดว่าสตีท เอช แอล ซี ครับ ตีไม่ค่อยดี <laughs> เห็นในกลุ่มมีแต่คนบ่นครับ ซื้อมาขายทิ้งแนะนำ ซื้อตัวธรรมดาพอครับ ตีลิมิเต็ดอะไรเงี้ยครับตีดีมาก แต่พวก เอช แอล ซี มันระบบมันเหมาะกับเหยื่อตัวใหญ่ครับ เหยื่อสิบห้ากรัมขึ้นยังตีลำบากเลยผมบอกเลยคำเดียว แต่ว่ามันตีไกลครับเหยื่อใหญ่ตีไกลมาก โอเคผม ช็อค ใช้เป็นห้าสิบแล้วนะครับ กิฟเบอร์หนึ่ง คนตกนะบอล สุดยอด ตึงมากครับผม สองตัวผ่านไป คือต้องบอกว่าตอนวันเนี้ย น่าจะตีอยู่แค่ร่องนะครับร่องเดียวครับย้ำเอาเพราะว่า ร่องอื่นน้ำมันดูมันตามหมดแล้วแล้วน้ำมันเน่าครับ ไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่าแต่ว่าน้ำมันไม่ค่อยดีไงก็ยังไม่ได้ย้ำนะครับ ร่องนี้ ตรงนี้รู้สึกน้ำมันดีแล้วก็อย่างปลาสลิดมันขึ้นน้ำตรงนี้เยอะ ปลาสลิดมันชอบอยู่น้ำไม่ดีครับไม่ค่อยไม่ค่อยอยู่น้ำเสียหรอก ไปลองดู แล้วตีไล่สายครับ ตีไปตีมาเดี๋ยวก็ออกมานะ อุ้ย กล่องไม่โดน แต่ใหญ่ มุย เอาดิ เอาดิ นะนะขึ้นน้ำเลยนะ ไหนแล้ว อุ้ย ไม่ทันนะครับ ไม่ทันนะครับ ตั้งใจเลยเนี่ยตัวนี้ตั้งใจเลยตั้งใจวิทย์เลยนะ แต่ว่ามันกัดแล้วมันปล่อยเลย แสนรู้จริงๆเลยนะครับ ต้องเจอไม้ตาย โอ้มันเลยกึกกึย
เจอคาถาไป
อุ้ย อีกแล้ว ผมบอกแล้วเหมือน แล้วคาถาไปคาถา คาถาไม่ไม่ขังไม่พอนะ มันกัดแล้วไม่เข้า โอเคครับผมเดี๋ยวมาชมช่องนี้ครับก็แล้วจะออกแล้วเพราะว่า เห็นไหมครับน้ำมัน น้ำมันดำหมดเลยผมตีได้ตรงนั้นมาสองตัวเองแล้วก็มีกัดอีก ที่เหลือก็ ตรงนี้ก็ไม่มีกัดเลยนะครับเพราะว่า มันดำมากเดี๋ยวลองตีช่องนี้สักหน่อยนะ เนี่ยครับน้ำมันเสียมันก็ปลามันก็จะกัดยากอะ มัน มันไม่เชิงเสียมันขุ่นไปเลยนะ ขุ่นจนแบบมองไม่เห็นเลยผมจะมองไม่เห็นสีน้ำเลย น้ำสี สุดๆเลยอะ เดี๋ยวลอง ลองเช็คดูเพราะว่าต้องกอช้าครับแล้วก็เขย่าถ้ามีตัวก็ใกล้ๆก็ อาจจะมองเห็นเหยื่อได้นะ แต่ดูทรงแล้วผมว่า ไม่ work นะครับ โอเคครับผมก็ ถ้าใส่คงได้ออกแล้วครับก็คงได้แค่สองตัวรอบใหม่นี้ เพราะว่ามัน มันไม่มีที่ตีนะครับ ย้ำตีช่องเดิมก็มีช่องเดียวเองช่องน้อยเดียว โอเคครับผมก็ฝากผลงานนะครับช่วงนี้ผลงานก็จะน้อยๆนะครับ เพราะว่าร่างกายไม่ไหว ดูหน้ายัง ทนทนมาวันนี้ก็นะครับเหงื่อออกไปเยอะมาก ในรอบเดือนครับตกปลาในรอบ เกือบเดือนเลยครับที่ออกมาเพราะว่า คือ ไม่สบายแล้วก็นะครับเป็นทั้งตัวเลย ดูเหงื่อยังออกไม่หยุดเลย จะเป็นลมเอานะครับ โอเคครับผม เดี๋ยวค่อยไปดูข้างนอกเอา มานี้ก็ น้ำมัน ไม่ได้ดังใจอ่ะ ก็เลยได้แค่สองตัว ถ้าน้ำมันดีอาจจะได้เยอะวันนี้ กัดผิดหลายตัวนะ แต่ไม่ได้ตัว โอเคครับผม ก็ฝากผลงานนะครับผม ไป